โอเค สวัสดีครับทุกคน พบกับผม ทอมมี่จังนะครับทุกคน แล้วตอนนี้นะครับทุกคนเกม Pet Simulator X นะครับทุกคน ก็ได้ทำการอัปเดตแล้วนั่นเองนะ สิ่งที่มันอัปเดตมานะครับก็คือมี New Trading Plaza นะครับทุกคน แล้วก็มีเรื่องการประมูลมาด้วยนะ แล้วก็มี Pro Trading Plaza นะครับทุกคน แล้วก็ New Trading Booth Diamond Party Diamond Hoverboard Diamond Pack Exclusive นะครับทุกคน แล้วก็แก้บั๊กต่างๆนั่นเองนะครับทุกคน โอเคเนาะ อ่านแบบนี้นะครับ อาจจะงงนิดนึงนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเว็บกันเลยดีกว่าเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะครับวาเลนไทน์นะครับทุกคน ก็ได้ทำการหายไปแล้วนั่นเองนะครับทุกคน ส่วนตรงนี้นะครับยังอยู่นะครับ Daycare เนาะ เออ ถือว่ายังดีอยู่นะครับ Daycare ยังอยู่ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเว็บกันเลยดีกว่าเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับทุกคนขอคนละหนึ่งไลค์นะให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ ไปกันเลย
เวลาในการลงคลิปของช่องผมนะครับก็คือห้าโมงเย็นของทุกวันนั่นเอง แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะ เห็นผมไม่ได้ลงคลิปหรือว่ายังไงนะครับ อย่างแรกที่คิดได้ก็คือ ผมติดธุระนั่นเองนะครับ อย่างที่สองที่คิดได้ก็คือ ผมขี้เกียจนั่นเองนะครับทุกคน แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆนะ เพื่อนๆก็สามารถมารอดูคลิปผมทุกวันเวลาห้าโมงเย็นได้เลย อย่าลืมมาดูกันด้วยล่ะเฮ้ย แต่ผมรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้การแจ้งเตือนของช่องผมมันน้อยจังเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ติดตามอยู่แล้วมันไม่แจ้งเตือนนะ ผมขอแนะนำเลยนะครับทุกคน ให้กดยกเลิกติดตามก่อน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามใหม่ด้วยล่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนปรับเป็นทั้งหมดด้วยล่ะครับ มันจะได้แจ้งเตือนนะ ไปรับชมกันเลยครับ หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติม Robux แบบถูกๆไม่เกรียน ผมขอแนะนำเลยนะครับ ร้าน InBack M ร้านบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass หากเพื่อนๆเติม Robux จากเพจ InBack M แล้ว เพื่อนๆจะได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ และเพจ InBack M นี้เปิดยาวนานถึง สิบ กว่าปีเลยนะครับ และเพจหลักมีผู้ติดตามถึง ห้าแสน กว่าคนเลยนะ ร้านดีเปิดยาวนานมากกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยล่ะ หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านบริการเติม Robux ถูกๆไม่เกรียน ผมขอแนะนำเลยนะครับ ร้าน Eevee RobuxSHOP ร้านบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass rate ถูกมากๆเลยนะครับทุกคน ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมอยู่หน้าเว็บ Big Game นะครับทุกคนสิ่งที่มันอัปเดตมาก็คือ Trading Update นะครับทุกคน Pet Simulator X Trading Update นั่นเอง สิ่งที่มันอัปเดตมาก็คือปรับปรุงนะครับใน Trading Plaza แบบใหม่เนาะแล้วก็เพิ่มเรื่องอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ประมูลนะครับทุกคน ระยะเวลาการประมูลนะครับ หกสิบ วินาทีนั่นเองนะ ประมูลได้เฉพาะสัตว์สัตว์ยักษ์นะครับ แล้วก็ไททานิกเท่านั้นนะครับทุกคน ส่วนสัตว์อื่นนะครับ ไม่สามารถประมูลได้นั่นเองเนาะ นี่เลยนะครับ หน้าค่าหน้าตา Pro Trading Plaza นะครับทุกคน ก็คือเพื่อนๆนะครับ ต้องมีสัตว์ยักษ์นะครับทุกคน สิบ ตัวถึงจะไป Pro Server ได้เนาะ ซึ่งผมนะครับไปได้แน่นอน เดี๋ยวผมจะไปให้ดูเนาะ แล้วก็มี New Trading Booth มานะครับทุกคน อ่า อันไหนเอ่ยนี่นะครับทุกคน สี่ร้อย Robux นะครับ โห ทำไมรู้สึกว่าอัปเดตนี้นะครับใช้ Robux เยอะจัง แล้วก็มี Diamond Party นะครับทุกคน อ๋อ Diamond Party ก็คือมันจะแจกใน Trading Plaza นะครับ แต่ว่าเรานะครับต้องใช้ สี่พันห้าร้อย Robux นะครับทุกคน อันนี้คือแจกทั่วเซิร์ฟเวอร์เลยปะ ผมคิดว่าน่าจะทั่วเซิร์ฟเวอร์แหละทุกคน ใช่ ถ้ามันแจกอันเดียวก็ไม่ใช่เรื่องนะครับทุกคน แล้วก็มี Diamond Hoverboard นะครับทุกคน Diamond Hoverboard นะครับทุกคน เพื่อนๆนะครับ ต้องมีเพชรในตัวถึง สิบ ทีนะครับทุกคน สิบ trillion เนาะ ถึงจะได้นะครับทุกคน โอ้โห ใครมันจะมีถึงวะ เออ งงเหมือนกันนะ ใครมันจะมีถึง นี่นะครับ แล้วก็มี Diamond Pack Exclusive มานั่นเองนะครับทุกคน Diamond Pack นี้นะครับ ก็จะมีทั้ง Diamond Cat นะครับทุกคน แล้วก็ Huge Diamond Cat นะ แล้วยังได้เพชรอีกด้วยนะ ห้าสิบ บี นะครับทุกคน ราคามันอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย Robux นะครับทุกคน ผมคิดว่าอัปเดตนี้นะ มันค่อนข้างที่จะ เออ pay to win นิดนึงเนาะทุกคน ใครเห็นด้วยนะ บวกหนึ่งมาหน่อยนะ เออ มัน pay to win เกินไปหรือเปล่า เห็นด้วยบวกหนึ่งมาเลยครับ อืม นี่นะครับทุกคน แล้ว Trading Plaza นะครับ เพิ่มนะครับ ห้าสิบ คนนะครับทุกคน คืออะไรเอ่ย ห้าสิบ คน มันคือจำนวนผู้เล่นนะครับ ในเซิร์ฟนะครับ เพิ่มขึ้นจำนวนผู้เล่นสูงสุดอยู่ในเซิร์ฟนะครับ ห้าสิบ คน เพิ่มจาก สามสิบ คนนะครับ ปกติ สามสิบ คนเนาะ เพิ่มเป็น ห้าสิบ คนนะครับทุกคน แล้วก็ add อะไรเอ่ย Drag to Bank คืออะไรอ่ะ เพิ่มการลากไปยังธนาคารคืออะไรเอ่ย อันนี้เดี๋ยวเราค่อยค่อยเข้าไปดูนะครับทุกคน แล้วก็มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกเปล่า อ๋อ นี่ remove Valentine ไปนะครับทุกคน แล้วก็ chat spam นะครับทุกคน เออ แก้บั๊กเรื่องการ chat spam นะครับ โอเค น่าจะมีประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่า โอเคครับทุกคนมา เราเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันเลยดีกว่าเนาะ ก็คือตรงนี้นะครับทุกคน อ่า นี่เลยนะครับทุกคน เรานะครับต้องใช้ สี่พันห้าร้อย Robux นะครับทุกคน ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นการสุ่มได้สัตว์ยักษ์หรือเปล่า หรือว่า อ่า ซื้อ สี่พันห้าร้อย Robux ปุ๊บได้ทั้งสองอันเลย หรือยังไงก็ยังไม่รู้นะครับทุกคน แต่ว่ามันขึ้นเปอร์เซ็นต์เนาะ แปลว่ามันอาจจะสุ่มนิดนึงนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน ไหนเรามาดูในธนาคารดีกว่า เขาบอกว่าเพิ่มการลากเข้าไปคือยังไงอ่ะ อ๋อ ทุกคนผมเข้าใจแล้ว นี่เลยนะครับทุกคน ปกติใช่ไหม มันได้ตัวเดียวใช่ไหม นี่เราก็ครอบไปทั้งหมดเลยนะครับทุกคน เห็นปะเนี่ยเห็นปะ มันเป็นการครอบแบบนี้นะครับทุกคน อุ้ยเท่อะ เท่เท่เท่ทุกคนเท่มาก ดูดิ เท่จริง เท่จริงเนี่ย เนี่ยเลื่อนลงครอบ ครอบได้เรื่อยๆเลยนะ เท่เท่ อันนี้ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับ ใช้ได้ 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 โอเค ถือว่าระบบนี้ผ่านนะครับทุกคน โอเคเนาะ อุ๊ย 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 แหลก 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 แล้วก็มีระบบไหนมั่งนะที่มันอัปเดตมา เขาบอกว่า เอ่อ เดี๋ยวเราขอเข้าไปอ่านแป๊บนึงนะ อ๋อ Daycare แก้บั๊กใช่ไหม Daycare แก้บั๊ก ผมคิดว่าอันนี้นะครับทุกคน มีเพื่อนๆหลายคนถามว่า Daycare จะอยู่ตลอดหรือเปล่า ซึ่งอันนี้ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะอยู่ตลอดนะ ให้เดานะครับทุกคน เพราะว่า Daycare นะครับ มันสามารถเรียกผู้เล่นกลับมาได้นะ ใช่ คือตอนเนี้ยผู้เล่นในเกม Pet Simulator X นะครับทุกคน แสนขึ้นตลอดเลยนะ มาแสนขึ้นตลอดมา สอง อาทิตย์แล้วทุกคน ใช่ ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะมีวาเลนไทน์หรือว่าเป็นเพราะมี Daycare นั่นเองนะครับทุกคน ใช่ ต้องรอดู ต้องรอดู โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปใน Trading Plaza กันเลยดีกว่าเนาะ นี่ ไปใน Pro Server เลยนะครับทุกคน เออ มาดูกัน รูปร่างหน้าตาจะแบบไหนนะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมมาใน อ่า Pro Server แล้วนะครับทุกคน โห มันแหลกขนาดนี้เลยเหรอทุกคน แหลกมาก แหลกอะไรขนาดนี้อะ เกินไป เกินไปแล้ว โอ้ย มีคนประมูล เออ ตัวนี้ สิบสาม บี เองเหรอ ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ สองร้อย บี โห เกินไป อันนี้ถือว่าเกินไปนะ เกินไปจริงๆ เกินไปจริง เราประมูลสักตัวดูไหมทุกคน เราลองประมูลสักตัวดูปะ เอาตัวนี้ละกัน อ่า ตัวไหนดีวะเนี่ย อ่ะ ตัวนี้ดูเยอะ เอาตัวนี้ดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราดู buff ก่อน buff แฟนตาซี โอเค เดี๋ยวเรา list เลยนะครับทุกคน list ไปเลย ปึ๊บ เริ่มต้นด้วยที่ อ่ะ สิบห้า บี สิบห้า บี แล้วกัน อุ้ย สิบห้า บี เกินไป เดี๋ยว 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 ตัวนี้มันเท่าไหร่อ่ะ เอ้ย เอาเป็น ยี่สิบ บี แล้วกัน เริ่มต้น ผมก็ไม่รู้ราคาหรอกนะ แต่ว่าอยาก อยากให้มัน ยี่สิบ บี เฉย เอา อะไรอ่ะ โอ้โห เต็มเหรอ ต้องรอสักครู่ โอเค รอสักครู่ก็ได้ ยี่สิบ บี ไปไปไปเร็วเร็วเร็วเตรียมกดเตรียมกดทุกคน ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห เต็มตลอดเลย เร็วรีบรีบลง โอ้โห อันนี้ไม่มีใครประมูลเลยนะครับทุกคน โอ้ย ทำไมมันขึ้นไม่ได้อ่ะ โอเคทุกคน ช่างมัน ขึ้นไม่ได้ก็ช่างมัน อ๋อ นี่นะครับทุกคน ระบบนะครับทุกคน มันก็จะเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับทุกคน ดูสิ มันนะครับ รู้สึกมองเห็นง่ายนะ ปกติใช่ไหมครับทุกคน มันเรียงกัน มันอาจจะมองยากนิดนึง อันนี้มันจัดแบบเหมือนเป็นสแตนเลยนะครับทุกคน แบบเรียงเรียงขึ้นไปเนาะ เฮ้ย ถือว่าอันนี้ใช้ได้นะครับทุกคน แล้วก็นี่เลยนะครับทุกคน บูธใหม่นะครับทุกคน เป็นบูธ diamond นั่นเองนะ แล้วตรงนี้นะครับเป็นโซน วี ไอ พี ก็ถือว่าทำได้ดี ดีมากเลยแหละเนาะ โอ้ อุ้ยเท่อะ ผมรู้สึกมันเท่มากขึ้นยังไงไม่รู้อะ <laughs> ผมรู้สึกมันเท่มากๆเลย โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย บางคนนะครับทุกคนกดราคาด้วยนะ จริง กดราคาด้วยนะครับทุกคน อืม โอเค ประมาณนี้แหละทุกคนกับการอัปเดตที่เข้ามานะครับทุกคน เอ่อ ตรงนี้นะครับ สัตว์ Exclusive Meme ตรงนี้ก็ยังไม่ได้หายไปนะ โอเคนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็แก้บั๊กเรื่องจดหมายก็น่าจะมีนะครับทุกคน เพื่อนๆก็น่าจะใช้ได้แล้วนะบางคนเนาะ แล้วเพื่อนๆคนไหนใช้ได้อยู่แล้วก็ยินดีด้วยนะครับทุกคน สำหรับคลิปในวันนี้นะครับทุกคนก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปวิดีโอนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยนะครับ บ๊ายบาย